สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เป็น อี พี แรกของเราเลยนะคะ วันนี้เราถึงแล้วที่โยโย่แลนด์ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราจะเล่นเครื่องเล่นได้กี่กี่เครื่องนะคะ ไปดูกัน โอ้โห ทุกคนเราถึงชั้นสี่แล้วค่ะ เรารอดตายแล้วโน่ด้วยความที่ห้างใหญ่มากก็จะเดินงงๆนะคะ กดลิฟต์ขึ้นมาชั้นสี่แล้วมันก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ ด้านบนเห็นไหมมุมซ้ายของหมอมีของแม่คุณแม่นานาต้องเรียกว่าอะไรดี เดี๋ยวค่อยแนะนำตัวทีหลังนะคะถึงแล้วโยโย่ใช่ไหมเอ่ย ไปดูใกล้ๆ ไปดูใกล้ๆ โยโย่แลนด์ถึงแล้วก็ทุกคน นี่ค่ะถึงแล้วแล้วก็มาเข้าแถวอย่างนี้ค่ะทุกคน นี่นะคะน้องแมทที่เราเห็นอยู่อ้วนๆนั่นแหละค่ะกับพี่เลี้ยง เป็นหลานเองค่ะอ้าวไม่ไม่แน่ใจเข้าแถวเข้าแถวตรงไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน อ่า เข้าทางนี้แหละ อิน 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 นี่ค่ะน้องแมชบอยตัวอ้วนของเราค่ะ ทุกคนแล้วไปซื้อบัตรกันนะคะ ไปดูว่าปิดกี่โมงแล้วก็จะเริ่มเล่นได้กี่ กี่เครื่อง
น้องจะอยู่ในกลุ่มสีน้ำเงินนะคะ เล่นได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ เครื่องเล่น เอาเป็นโปรไหนให้น้องคะชมไดโนเสาร์ด้วยไหม หรือว่าจะเล่นเครื่องเล่นอย่างเดียว
เดี๋ยวนะคะ มันมันแต่ละโซนมันแตกต่างกันยังไง
แตกต่างกันตามกลุ่มสีค่ะ น้องจะเล่นได้ตามกลุ่มสีของน้องค่ะ
ตามกลุ่มสีก็คือกลุ่ม
ใช่ ตามความสูง
ตามความสูงแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ากลุ่มนี้อยู่ตรงไหนบ้างอย่างเงี้ยคะ
อ่า หน้าเครื่องเล่นจะเป็นป้ายแบบนี้ค่ะ
เอาดูก่อน
ถ้าหน้าเครื่องเล่นจะมีป้ายแบบนี้ก็คือน้องจะเล่นได้ตามกลุ่มสี
อ๋อโอเค ต้องดูว่าหน้าเครื่องเล่นโอเค ดูตามสีพวกนี้ก็จะสามารถเล่นได้ เมื่อกี้น้องได้สีน้ำเงิน
ใช่ค่ะ
โอเคเมื่อกี้ได้สีน้ำเงิน แล้วน้องตัวเล็กวัดยัง
วัดแล้วค่ะได้สีเขียว
เมื่อกี้ได้สีเขียวเหรออ้าว
เขียวยี่สิบสามเครื่องเล่น
ยี่สิบสามเครื่องเล่น โอเค ค่ะ แล้วก็ผู้ใหญ่สองใช่ไหมคะ ไปดูราคากัน
ค่ะแม่เอาเป็นโปรไหนให้น้องดีคะชมไดโนเสาร์ด้วยเล่นเครื่องเล่นด้วยจะเป็นสองร้อยแปดสิบค่ะ หรือว่าจะเล่นเครื่องเล่นอย่างเดียวร้อยเก้าสิบเก้าบาท
จะทันหรือเปล่า ถ้าไดโนเสาร์ไม่แน่ใจว่าทันหรือเปล่า แต่เอาวันนี้ก่อนก็ได้ ปิดกี่โมงนะคะ
เป็นหนึ่งทุ่มค่ะ
ปิดหนึ่งทุ่มเหรอคะวันนี้โอ้โอเค
ค่ะ
หนึ่งทุ่ม ตอนนี้ก็กี่โมงแล้ว
ตอนนี้ห้าโมงสี่สิบสองค่ะ
โอเคห้าโมงสี่สิบสองโอ้โหลุยค่ะ อันน่าจะได้แค่อันเดียวแหละเนาะ ไดโนเสาร์เดี๋ยวค่อยมาวันอื่นก็ได้
เอาเป็นร้อยเก้าสิบเก้าเนาะผู้ปกครองสองท่านท่านละร้อยยี่สิบบาทนะคะ
ค่ะ ค่ะโอเค แม็กเอา wristband ค่ะใส่มือนะคะ
ใส่ดี
ก็เข้าไปใส่มือ สแกนจ่ายได้ใช่ไหมคะ โอเค
ทั้งหมดหกร้อยสามสิบแปดบาทค่ะ เออมา
เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันสามารถแสดงแบบสองจอได้ด้วย นี่เราใช้กับ vivo ลูก เห็นไหมด้านขวามือก็จะเป็นจอหน้า ด้านซ้ายก็จะเป็น คุณแม่นะคะมา คุณแม่นานานะคะ โอเค ไปดูกันตรงไหนตรงไหน เริ่มจากตรงไหนลุยเลย ตรงนี้เป็นโซนอะไรไปดูก่อน เบบี้เริ่มแล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มอยากลงไปดู ติดแท็กก่อนนะคะ เดี๋ยวติดแท็กให้ก่อน เดี๋ยวเด็กหายกลัวหาย กลัวหายนะคะ เราต้องติดแท็ก นี่ค่ะ เขาอยากเล่น snow โซนนี้เป็นอะไร เอ่ย Snowland ไอตัวเล็กอยากเล่นนี่นะคะ น่าจะเล่นได้ แต่ว่าคนโตไม่อยากเล่น คนโตไม่อยากเล่น เดี๋ยวไปดูข้างในกันก่อนว่าข้างในมีอะไรบ้าง ข้างในมันมีอะไรบ้าง นี่นะคะ คนโตพร้อมมาก เรื่องเล่นขอให้บอก เรื่องกินไม่นะคะ โอ้เราก็มาไม่ค่อยถูกนะคะ ไม่รู้โซนอะไรเป็นโซนอะไร ฝั่งนี้ก็จะเป็นม้าหมุนอ่ะเดี๋ยวเรา เราเริ่มจากรถไฟดีกว่าไหมเดี๋ยวไปดูรถไฟกันทางโน้นค่ะ ไปดูรถไฟกันไปบังปลิมาเร็ว โอ๊ยหรืออันนี้อันนี้ก็ได้ชื่อว่าอะไร ไปดูกันแล้วเขาเรียกว่าอะไร เอ่อ Dragon Boat นี่ Dragon Boat เรือมังกร แม็กกี้เล่นไหมอันนี้ ไม่เล่นเหรอทำไมอ่ะ ไปด้วยหมามีด้วยหมามีเล่นด้วยบังด้วยไปไหมเล่นไหม ไปลุย ไปเลย เล่นเราสรุปว่าเราจะเลือกเล่นอันนี้ก่อนนะคะแรก ไม่ต้อง ให้ดูบรรยากาศโดยทั่ว ก็คนก็จะเยอะเบอร์นี้นะคะ เพราะว่าเป็นวันหยุด มาเริ่มกันเถอะโดยการต่อตรงนี้นะคะเพราะเราเอารถเข็นมาด้วยลูก วางไว้ตรงนี้แล้วค่ะ แล้วก็เอากระเป๋าไปเลยค่ะ มานี่มานี่ สรุปแผนเปลี่ยนนะคะทุกคน เครื่องเล่นที่หนึ่งเราจะมาเริ่มต้นที่รถไฟ โอ้โอรถไฟอะไรเนี่ย รถตะลุยเมืองตึ้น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  แม็กกี้กับน้องแมสก็จะสามารถเล่นได้นะคะต่อแถวก่อนนะคะทุกคน โปเตอร์พร้อมไหม กับการขึ้นไป ตะลุย รถไฟตะลุยเมืองนะคะรอบหนึ่งเมื่อกี้จับเวลาจากห้าสิบ สี่ห้าโมงห้าสิบสี่ก็เสร็จหนึ่งรอบประมาณสองสองสามนาทีสองนาทีได้ห้าสิบสี่จบที่ห้าสิบหก สี่แล้วก็ห้าหกถูกไหมก็เท่ากับว่าสองนาทีต่อหนึ่งรอบ หนึ่งรอบนั่งได้กี่ หนึ่งสองสามสี่สี่ห้าลำสี่ห้าคันเอ๊ะเรียกยังไง ประมาณคันละสองคันนะคะผู้ใหญ่ก็ได้อะขึ้นเลือกเลยสีอะไรดีคะ สีอะไรลูกเลือกเลยสีอะไรเลือกด้านหน้าก็ได้ นี่ก็ได้ไปเลือกข้างหน้าก็ได้อันนี้สี black เบบี้ได้ไหมสี black อันนี้สี green สี green ได้ไหมอ้าวอ้าว ข้างหน้าได้ไหมนี่มีอีกมีอีกสี white อ่ะมามี่ชอบสี white เบบี้ไปสี red เลยเบบี้สี red เลย เบบี้สี red เบบี้สี red โอเค เราต้องอยากนั่งสี red เหรอ เรานั่งได้กี่คนน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะถามก่อนพี่คะนั่งได้กี่คน สองเหรอคะเอาสองเตอร์เราต้องนั่งอันนี้ลูก เราต้องนั่งอันนี้ หน้าก็ได้เหรอก็ได้เหรอคะ ใช่มามีนั่งตรงนี้ไม่ได้มามีนั่งตรงนี้ได้ไหมโอเคหนูนั่งคนเดียวในนี้นะคะเก่งมากบ๊ายบายด้วย บ๊ายบายเดี๋ยวมามีนั่งตรงนี้นะ แล้วเจอกันนะ โอเค โน่นะคะน้องแม็กน้องแม็กของเราก็อยู่ข้างหน้าคันแรกเลยคันสี red น้องแม็กกี้นะคะนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่เป็นคนขับให้แม่นะคะ เราให้ดูบรรยากาศด้านหลัง นี่ทุกคนด้านหลังอยู่อย่างนี้ค่ะจบแล้วจบแล้วไวแท้ทรูหนึ่งเครื่องจบแล้ว จบแล้วกับ finish นะคะโอเค ฮัลโหล มันมีอะไรอีกไปดูกัน อะไรเนี่ยมาดูกันเถอะ โอเคเดี๋ยวเรามาระบายสีกันโซนระบายสีนี่ตรงนี้นะคะ ได้ได้ได้ โอเคโอเคเดี๋ยวมาระบายสี เริ่มมานี่ก่อน เราเล่นเครื่องที่สองก่อนเดี๋ยวเราจะหมดเวลา นี่อะไรเนี่ยแอฟริกันซาฟารีเหมือนที่เราไปดูไบหรือเปล่าโอ้โหไปดูที่ข้างในมีอะไรบ้าง โอ้โหแต่ดูแถวสิคะ เอาไงดี เอาไงดีขอคิดหนึ่งนาที หมดเวลาพอดีนะคะ ต่อเครื่องที่สองค่ะเรือล่องแก่ง ในรูปคือสนุกมากสนุกสนานแต่แถวก็สนุกสนานมากนะคะในการต่อยาวมาก โอเค ข้างๆก็จะมี นี่นะคะ bumper car bumper car มันจะเป็นแก่งยังไงจะล่องยังไงอะตื่นเต้นแล้วโนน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 มาแล้ว โทษนะคะ ไม่รู้แหละแต่หนึ่งเรือต่อหนึ่งคน หรือเปล่าอ๋อแต่มี เดี๋ยวรอดูรอดูอีกทีนะคะว่าหนึ่งลำนั่งได้กี่คน ปรึงกึกย แต่ baby ไม่น่ารอด baby ไม่น่ารอดเพราะว่า baby ใหญ่แต่ตัว นะคะ baby จะ จะสามขวบเองเดือนหน้า ใกล้ถึงคิวแล้วแต่ว่า สรุปว่าผู้ใหญ่ไม่ได้นะคะ ต้องเด็กเด็กกับเด็กได้สองต่อหนึ่งลำได้แต่ต้องเป็นเด็ก เด็กกับเด็ก โอเครอคิวค่ะ พร้อมแล้วกับการนั่งเรือของน้องแม็กกี้ แล้วก็น้องแม็ก จะรอดไหม อ้วนชอบน้อง โอเคเก่งมากบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อยจ้าเด็กๆเฮ้ แท็กมือหน่อยแท็กมือหน่อย ยู ยูบ๊ายบายกอดกันนะหลับตานะถ้าร้องไม่ต้องร้องนะ ไปแล้ว จะมาโผล่ตอนไหน โน่นนะคะเห็นแต่ไกล เห็นแต่ไกลไกล เรือไม่ค่อยไปน้องหนักไปหน่อย เรือขึ้นไม่ไหวนะคะขึ้นภูเขาไม่ไหว ขึ้นแล้วขึ้นแล้วไหวไหว อ่าโอเค พอแล้วเหรออ๋ออ๋อพอแล้วเหรอพอยังโอเคโอเค สรุปว่าพอแล้ว <laughs> เรือไม่ค่อยจะไป ก็เรือไม่ค่อยจะไปอ้วนเกินไงคะ อ้วนเกิน น้ำหนักน่าจะเกินเรือไปหน่อย โอเค ไม่ไปไม่เอาแล้วเรือไม่ค่อยจะไป แต่ผ่านไปเครื่องที่สอง ไม่รอแล้วไปต่อกันเถิด ไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศสองข้างทางก็อารมณ์ประมาณนี้ กลัวไม่ทันอย่างยิ่งชั่วโมงเล่นได้กี่นี่ เอ้ยเอ้ยไม่มีอะไรแล้วเหรอ นี่ข้างในเป็น adventure อะไร โยโย่ซาฟารี adventure ไปดูกัน โอ้โหต้องทำการบ้าน อันนี้อะไรม้าหมุน ม้าหมุนอยู่ตรงนี้ นนอะไร เหมือนรถไฟเหาะ รถมหาสนุกเอาไหมเล่นไหม เล่นไหมคะ เล่น ไอตัวใหญ่แต่ ใจมาตุ๋ยของเราก็จะไม่เล่นอีกแล้วนะคะไม่ยอมไม่เอาด้านหลังเราอ่ะตัวนี้อันนี้อันนี้ ไม่เล่นนะคะ รถไฟอะไรรถอะไรนะมหา รถมหาสนุกไม่ไม่น่าจะสนุกเท่าไหร่ละ อ่ะเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนดูซิว่าจะไปไหน ก็จับ รถไฟไหมจ๊ะ เอาไหม โอ้เขาไปขึ้นกันตรงไหนอะ เขาไปขึ้นตรงไหนรู้ไหมเขาขึ้นตรงไหน ไหนเรา เราจะไปเล่นโดนัท ไปเลย ไปเลย ขวาเขาบอกว่าโดนัทไปทางขวา เจอแล้วจ้า นี่ค่ะโดนัท โอ้โห โอ้หลังจากยืนทำใจอยู่ตั้งนานสรุปว่าคือไม่นะคะ โดนัทไม่เล่นอีกแล้ว ถ้าจะเล่นโดนัทต้องใช้เหรียญนะคะแลกเหรียญด้วยสามเหรียญ ไปแลกเหรียญของโยโย่ก่อนแล้วก็มาเล่นค่ะ ปรากฏว่าไม่เล่นอ่ะเราไประบายสีกัน อ๋ออ๋อ อีกสามสิบนาทีก็ปิดแล้ว โอ้โห เหมือนเล่นมาราธอน โอเคได้ครับ คนหนึ่งเล่นทรายต้องแยกกันแล้วแหละ คนหนึ่งเล่นทรายคนหนึ่ง คนหนึ่งเล่นทรายคนหนึ่งก็ระบายสี เลือกเลยลูก จัดไป ไม่เล่นเครื่องเล่นก็เป็นอันนี้นะคะ
ก่อนเอาเลย
ระบายได้เลยค่ะ
อ่า
สรุปว่าได้เป็น
อันนี้ไว้เช็ดอ่าเอาเลยระบายเลย
<laughs> ก็มีที่ระบายสีไปเมื่อกี้ก็ชอบนะคะ ก็จะเก็บไว้ให้ลูกดูด้วยนะคะ ถ่ายเป็นรูปภาพอย่างนี้น้ำมันเข้าวิดีโอ อ่า เริ่มระเรงแล้วค่ะ ระเรงแล้ว จะเหมือนไหมมันจะมีแบบให้ดูด้วยนี่เห็นไหม เตอร์เตอร์สนุกไหมคะวันนี้ สนุกไหมลูก สนุกเหรอทำไมแม่รู้สึกเหนื่อย เหนื่อยเพราะว่าเรามาใช้เวลา ในการเล่นคือจำกัดมาก เพราะต้องจำกัดเวลา อ่าใช่ไหม คือคุณแม่ก็พยายามฝึกพูดสุดฤทธิ์นะคะ คุณแม่แม่ค่ะ แม็กกี้จะชอบระบายสี นี่เขาจะมีตัวแบบตัวอย่างแบบให้ดู อิวแล้วแม็กกี้จะทำได้เหมือนไหมเนี่ย ระบายกันไป ไอ้ตรงระบายสีก็จะอยู่ตรงใกล้ๆกับแอฟริกันซาฟารีนะคะ เตอร์เตอร์เดี๋ยวหมามีมาดูเตอร์เตอร์ระบายไปก่อน ถ้ามีอะไรโทรหาหมามีนะ นี่นะใส่นาฬิกาอยู่โอเค โทรเดี๋ยวโทรมานะหมามีไปดูน้องก่อนว่าน้องเล่นทรายอยู่ตรงไหนโอเค หนึ่งนาทีหนึ่งวินาที ไม่โอเคเหรอ อ้าว ไม่ได้เลยจบ คือกลัวหายเต็มที่เกิดว่าเดินพลัดหลงกันคือนาฬิกามีประโยชน์มาก เขาเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เพราะว่าเขายังเด็กอยู่ แต่ว่าเขากดโทรศัพท์โทรเข้าโทรออกได้และรับสายได้ก็โอเคแล้ว แล้วก็เช็คได้ว่าน้องอยู่ตรงไหนเนี่ยโอเคมากกับนาฬิกา ส่วนอีกคนก็จะใช้แท็ก ซื้อตาม Apple Apple Store ทั่วไปนะคะ อุ้ย นี่นะคะกลับจากเล่นทรายแล้วนะคะ ตัว อ้วน อัปเดตผลงานหน่อย เป็นหนึ่งกิจกรรมที่แบบว่า ให้ลูกแบบอยู่นิ่งได้ แม่ก็หายเหนื่อยแล้วนะคะ ได้นั่งพักด้วยนะคะ แล้วเราก็สามารถทำร่วมกับลูกได้ด้วย
อยู่บ้านก็เสียค่าเลยนะ
เอาก้มอีกทีนึงก้มอีกขาก้มอีกขาแล้ว แล้วก็มีทรงมีสี อ่ะให้เห็นสองคนนะคะ น้องแม็กกี้แล้วก็น้องแมสค่ะ เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนนิดนึง น้องแม็กกี้นะคะ เดือนหน้าก็ครบห้าขวบส่วนน้องแมทเดือนหน้าครบสามขวบ เกิดวันเดียวกันวันที่หกพฤษภาเหมือนกัน แต่ห่างกันสอง ปี แม่ก็ช่วยนิดนึงพอดีว่าเวลามันน่าจะหมดแล้วใกล้หมดแล้วด้วย เฮ้ แป๊บนึงนะ น้องแมทเมื่อกี้เล่นไปอ่ะมีอะไรเล่นบ้างลูก มีอะไรตื่นเต้น มีของเล่นตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นนะป่ะไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ปวดท้องอยากกลับแล้วโอ้โห ปวดท้องคือกินเยอะเกินไง กว่าจะได้มาก็มัวแต่กินอ่ะถ้าถ้าไม่กินนะได้มานานแล้ว อืม ระบายสีจะซื้อกลับบ้าน ครับเต็มเลยมีสีเต็มเลยหนึ่งนี่นี่เต็มเลยแล้วก็หนึ่งตัวหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แม็กกี้เลือกตัวนี้ผู้หญิงนะคะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาท น้องแม็กจะซื้อกลับบ้านหรือเปล่า
แม่ไม่อยากซื้อ
โอเคไปเลือกให้ตังเลือกให้ไหม
นี่แมวไหน
เตอร์เลือกด้วยไหม เบบี้ทอย เขายังไม่ค่อยชอบระบายสีเท่าไหร่ไม่เหมือนเขา อันนี้ใกล้ใกล้เสร็จแล้วนะคะไม่รู้ว่าเวลาเสร็จก่อนจบก่อนหรือว่าเรา เราจะ เสร็จก่อนอืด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  ค่อยๆนะคะจริงๆแล้วฝึกสมาธิของเด็กๆได้ดีมาก ถ้าอยู่ที่บ้านก็อีกอารมณ์หนึ่งหรือถ้าอยู่ข้างนอกก็อีกอารมณ์อีกอีก feeling หนึ่ง ก็จะตื่นเต้นเสียงก็ดังกันออกไปอะไรอย่างนี้แล้วก็ไม่เหงาไม่หงอยเด็กก็จะชอบหรือเปล่า
อยากได้ตุ๊กตาตัวโต
กลับบ้านก็ได้นะคะแต่ว่ามาเล่นที่เต็นท์มาที่นี่ก็ได้เหนื่อยเหนื่อยวิ่งวิ่งเล่นเหนื่อยๆแล้วก็มานะคะหายเหนื่อยเราไปต่อกันจ้าแต่ตอนนี้เราไปต่อไม่ได้แล้วเพราะว่าหนึ่งเวลาจำกัดแค่หนึ่งชั่วโมง ไม่ถูก แล้ว เราก็จะช่วยกัน เร็ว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  ไม่ว่ามีแต่ความศิลปะนะคะไม่มีนะคะศิลปะ ศิลปะไม่มี จะเปิดหรือเปล่าก็ได้เล่นของก็โอเคแล้วนะคะ สบายสบายวันนี้วันโล่ง ขณะนี้ ผู้เล่นเยอะแรงอยู่นะ หมดเวลาแล้ว เราก็หมดเวลาแล้วกลับบ้านเราเหมือนกันค่ะ โอเค โอเคชอบอีกค่ะได้ค่ะส่งผลงานส่งผลงานหนูหน่อยโอ้ยก็แล้วก็โอเคแล้ว